เนาะมาเป็นแฟนอ้ายซะเนาะเด้อ
เฮ้
โอ้แม่เทพธิดาล้นฟ้า เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์ชั้นใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจั่งได้ส่งเจ้าลงมา
เฮ้
เป็นบุญตาได้พบได้พ้อ
เป็นบุญหลายคันอ้ายได้เจ้ามาเป็นแฟน สิจับมือจูงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน สาบานต่อหน้าพระธาตุใหญ่
คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีผัว โอ๊ย ไผ สิฟ้าวไปบอกอีแม่ให้ขายนาทุ่งใหญ่
เอ๊ะ
ฟัง ฟัง ไปขอเจ้ามาเป็นลูกใภ้พ่อใหญ่สมจิต
เอ้า
แฟนอ้ายซั่นเนาะ มาเป็นแฟนกันซั่นเนาะ โอ้ย มาเป็นแฟนอ้ายเถาะ นาทุ่งใหญ่อ้ายบ่ให้เฮ็ดนำยาก นาทุ่งน้อยของเจ้าอ้ายสิเฮ็ดซุมื้อ มา
คงขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟน ชาตินี้บ่ได้เดินควงแขน ลูกเฮาคงบ่ได้เกิด ค่านามสกุลอ้ายบ่คิดนำจักบาท คันบ่เว้ายากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง
มา
อ้ายยอมเสียเปรียบก็ได้
เฮ้ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ
เป็นหยังล่ะ เป็นหยังล่ะ
สิฟ้าวไปบอกอีแม่ให้ขายนาทุ่งใหญ่
เฮ้
ไปขอเจ้ามาเป็นลูกใภ้พ่อใหญ่สมจิต รู้จักไหมใครพ่อใหญ่สมจิต
ไผอะ
เนาะ มาเป็นแฟนอ้ายซั่นเนาะ มาเป็นแฟนกันซั่นเนาะ โอ้ย มาเป็นแฟนอ้ายเถาะ นาทุ่งใหญ่อ้ายบ่ให้เฮ็ดนำยาก นาทุ่งน้อยของเจ้าอ้ายสิเฮ็ดซุมื้อ มา
คงขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟน ชาตินี้บ่ได้เดินควงแขน ลูกเฮาคงบ่ได้เกิด ค่านามสกุลอ้ายบ่คิดนำจักบาท
จักบาท บ่คิดเลยติ
คันบ่เว้ายากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง
หนึ่งรอบมา หนึ่งรอบมา เนาะ มาเป็นแฟนกันซั่นเนาะ มาเป็นแฟนกันซั่นเนาะ โอ้ย มาเป็นแฟนอ้ายเถาะ นาทุ่งใหญ่อ้ายบ่ให้เฮ็ดนำยาก นาทุ่งน้อยของเจ้าอ้ายสิเฮ็ดซุมื้อ คงขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟน ชาตินี้บ่ได้เดินควงแขน ลูกเฮาคงบ่ได้เกิด ค่านามสกุลอ้ายบ่คิดนำจักบาท คันบ่เว้ายากเอาหมูน้อยโตหนึ่ง
ว่ายังไงครับผม เอ้า
เอา
ยืนไม่บนนี่ไม่เนี่ย
จังบ่มีไผเสียเปรียบ
เปรียบดี
ตกมาตายวัน จังบ่มีไผเสียเปรียบ เสียเปรียบ นอนละเนาะ
เออ
นอนละเนาะ
เอมิเนอร์ เอมิเนอร์ เนาะ โอ้ จี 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 อ๋อ
โอ้ ใส่คอร์ดผิด วาย
มันอยู่ข้างหลัง
เฮาเบิ่งผิด เฮาเบิ่งผิด ตกมาตายวะ